พม่า เอ่อเป็นฐาน เอ่อเป็นแหล่งที่สร้างความวุ่นวายให้กับประเทศไทยทุกมิติ เออเป็นไงเข้ามาเบียดเบียน เอ่อแย่งอาชีพคนไทยเข้ามาลักลอบประกอบอาชีพเอ่อเช่นขายน้ำตาลเมาเอ่อขายน้ำตาลเมาหรือมาประกอบร้านค้าร้านขายที่ขัดต่อกฎหมายประเทศไทยเราเจ้าหน้าที่ก็ปราบปราม ฝ่ายทีมงานของพี่เต้ไทยไม่ทนเนี่ยเขาก็ไล่ชี้เป้า ไล่ตรวจสอบอยู่ตลอดนะครับให้ดำเนินการกับคนพวกนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ ความพยายามที่จะขอสัญชาติไทยจากคนพม่านี่เยอะเหลือเกินนะครับมีขั้นการปลอมแปลงเอกสารบางรายการนะครับแล้วก็ฝ่าย กรรมาธิการความมั่นคงสภาความมั่นคงเนี่ยก็ดันไปแก้ระเบียบกฎเกณฑ์บางประการ ทำให้เกิดช่องทางในการที่จะ ขอสัญชาติไทยเนี่ย มันลื่นไหลได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่คำนึงถึงความมั่นคงของชาตินะครับขนาดคนพม่าเองมันยังไม่รักประเทศพม่าของมันเออมันถึงได้รบกันอยู่แบบนี้นะครับมันถึงไม่สงบสุขแบบนี้เออเห็นไหมเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อก็มาอยู่ประเทศไทยก็สร้างปัญหาให้กับประเทศไทยอย่างที่พวกเราเห็นนะครับ เอ่อทั้งลักลอบหลบหนีเข้าประเทศนี่จับได้ตลอดนะครับเอ่อวันวันหนึ่งเนี่ยไม่มีหรอกว่าวันไหนจะจับไม่ได้เอ่อลักลอบเข้ามาวันเยอะนะครับต่อวันเนี่ย ยิ่งถ้าเกิดสถานการณ์เนี่ยช่วงเนี้ยเอ่อถ้าทางการพม่าเนี่ยกองทัพพม่าเนี่ยถ้าร่วมมือกับว้าแดงแล้วก็รัฐบาลจีนสนับสนุนให้ปราบปรามเมียวดีขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเรียบร้อยครับคนพม่าจะอพยพคนกะเหรี่ยงจะอพยพเข้าประเทศไทยมากขึ้นนะฮะมันมาใช้ประเทศไทยเป็นฐานเคลื่อนทางการเมืองอันนี้ อันนี้ผมไม่โอเคนะครับ จริงๆนะผมไม่โอเคนะเออคือถ้าคุณจะมาทำมาหากินเข้าใจใช่ไหมเข้าใจได้ใช่ไหม เนี่ยทุกปัญหาที่เกิดในประเทศไทยอ่ะล้วนแล้วแต่มีคนไทยเอ่อไปเกี่ยวโยง ไปรู้เห็นเป็นใจครับ <coughs> ทุกปัญหาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของจีนเทา ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยดูเหมือนปล่อยปละละเลยครับ พรรคการเมืองบางพรรคก็ไปยกยกยอยกหาง ให้พวกพม่าลามันเข้ามาเคลื่อนไหวในประเทศไทย เออนโยบายการเมืองบางนโยบายก็ไปเอื้อเขาอีกนะในขณะที่ ตัวพ่อของของโลกเสรี ตัวพ่อของคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยเป็นไงอเมริกันครับ ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย นโยบายของทรัมป์เนี่ย ทั้งกวดขันทั้งขับไล่ทั้งผลักดันทั้งดำเนินคดีต่อคนต่างด้าวในแผ่นดินอเมริกันใช่ไหม เออแผ่นดินอเมริกาเนี่ยตอนเนี้ยโหยกำลังฟิตเลยกำลังแบบร้อนระอุเลยกับคนต่างด้าวเนี่ยคนอพยพเนี่ยโดนกวาดจับส่งกลับนะครับเออส่งกลับไปประเทศโคลัมเบียเนี่ยเออเอาใส่เครื่องบินทหารไปสองลำอ่ะเออเอาไปเป็นพันคนน่ะ เออแล้วประเทศไทยล่ะ ประเทศไทยกลับใจดีเฉยเลย เออทำเป็นทองไม่รู้เออทำเป็นไม่รู้ร้อนอ่ะเออเห็นไหมจะรอให้มันเกิดปัญหาใหญ่โตมากกว่านี้ใช่ไหม เออถึงจะขยับนะครับ จนเนี่ยเนี่ยอย่าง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 ปัญหาแรงงานเนี่ยปัญหาคนต่างด้าวอพยพเนี่ย เนี่ยเราพูดกันมาเป็นปีแล้วนะครับปีที่แล้วทั้งปีเลย เราก็ไม่เห็นนโยบายรัฐที่ที่จะออกมาออกมาแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง เออที่มีออกมาดันมาออกว่าลงทะเบียนคนต่างด้าวให้อยู่ในประเทศไทย คือเราต้องแยกให้ออกก่อนว่ากลุ่มกลุ่มคนลักลอบหลบหนีกลุ่มพม่าเนี่ยเออกลุ่มพม่าหรือกลุ่มชาติพันธุ์แนวชายแดนเนี่ยที่ลักลอบหลบหนีเข้าประเทศไทยกลุ่มเนี้ย ยังไงยังไงกลุ่มนี้เขาก็ไม่มาลงทะเบียนหรอกครับเขาไม่มาขึ้นทะเบียนหรอกครับ เออเพราะเขาไม่มีเอกสารอะไรเลย เออเขาหนึ่งเขาไม่มีเอกสารอะไรเลยสองกลุ่มคนพวกนี้ด้อยการศึกษาครับ เออไม่มีการศึกษาอะไรเลย แล้วก็จะตกเป็นเหยื่อของพวกพม่าด้วยกันหรือพวกชาติพันธุ์ค้ามนุษย์ด้วยกัน หลอกลวงเข้ามาแล้วก็ตั้งตัวเป็นเอเจนต์ในการเสนอขายแรงงาน ให้กับไซต์งานให้กับกิจการตอนนี้กิจการที่ที่ต้องการแรงงานเนี่ยส่วนมาก ก็อยู่ในภาคอุตสาหกรรมการก่อสร้างอุตสาหกรรมเอ่อเอ่อที่เกี่ยวกับการผลิตโรงงานแบบปิดนะครับ ก็เข้าไปอยู่ไซต์งาน เจ้าหน้าที่ตมเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ต่างๆเนี่ยเวลาเข้าไปตรวจไซต์งานต่างๆเป็นไง ไอ้พวกหลบหนีนี่พากันวิ่งแตกกระเจิงเข้าป่าเข้ารกไป เออไล่กวดไล่จับกันไม่หวาดไม่ไหวในทุกวี่ทุกวัน คนพวกนี้เขาไม่รู้นะครับเนื่องจากถูกกลุ่ม สมมติกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่ใช่ไหม ไทยใหญ่ลักลอบหลบหนีก็จะมีคนไทยใหญ่เป็นคนนำพา แล้วก็มาร่วมมือกับ ผู้ประกอบการไทยบางรายที่แสวงหาพวกต่างด้าวผิดกฎหมาย ทั้งๆที่ประเทศเราอ่ะมันมีกฎหมายที่จะ บัญญัติว่าเป็นความผิดนะสำหรับนายจ้าง โทษปรับ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน จำคุกหนึ่งปีถึงสามปี เห็นไหมมีโทษทั้งปรับทั้งจำแต่นายจ้างคนไทยก็ยังเห็นแก่ประโยชน์ นายจ้างคนไทยบ้างนายจ้างต่างด้าวบ้างนะครับ หลายกิจการครับไม่ต้องการเอาธุรกิจตัวเองเข้าไปอยู่ในระบบธุรกิจตามกฎหมายนึกออกไหมเออทำธุรกิจที่ไม่จดทะเบียน เออไม่จดทะเบียนเมื่อตัวเองไม่จดทะเบียนจะไปขอใช้แรงงานถูกต้องก็ไม่ได้ เพราะมันจะต้องไปติดต่อกับแรงงานจังหวัดแรงงานเอ่อหรือกรมแรงงานเพื่อจะขออนุญาตใช้แรงงานต่างด้าวมันจึงหล่อเลี้ยงไอ้กลุ่มแรงงานต่างด้าวลักลอบนี่คือปัจจัยหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยฝ่ายราชการประเทศไทยต้องเข้มงวดกวดขันครับ ทุกสถานประกอบการที่ที่มีคนงานเนี่ยจะต้องตรวจทั้งหมดนะครับเออถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆจดทะเบียนเนี่ยส่วนมากเขาจะทำถูก เขาจะจ้างแรงงาน เอ็ม โอ ยู ที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้าเป็นอุตสาหกรรมเอ่อเป็นร้านเล็กๆอ่ะผมยกตัวอย่างเอ่อผมยกตัวอย่างอุตสาหกรรมคาแคร์แล้วกัน อุตสาหกรรมล้างรถยนต์เนี่ยซึ่งมีมากเลยในประเทศไทยเนี่ยถ้าคุณจะใช้แรงงานต่างด้าว แล้วคุณจะต้องไปจดทะเบียนถูกต้องเนี่ย ต้นทุนมันจะเพิ่มขึ้นเออสมมติผมเปิดร้านคาแคร์ล้างรถ ผมใช้แรงงานพม่าสามคน ถ้าสามคนเนี่ยถ้าถ้าไปทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยผมจะเสียค่าใช้จ่ายต่อหัวประมาณ สามหมื่น สามหมื่น นะครับมีเงินประกันเงินตรวจสุขภาพแล้วก็ค่าธรรมเนียมขออนุญาตรวมๆแล้วเนี่ยรายละหมื่น หัวละหมื่น นะครับเพื่อจะเอาแรงงานมาใช้เออเรานายจ้างก็ต้องเป็นคนออก ดังนั้นนายจ้างหลายคนก็ไม่ต้องการ ที่จะเอาบริษัทเอากิจการตัวเองไปผูกพันกับระบบราชการ ถ้าเราไปโชว์ปุ๊บเนี่ยลิงก์ข้อมูลก็จะไปโดนเรื่องอะไรครับเรื่องภาษีเออเอ้าฉันประกอบกิจการนี่ถ้าฉันประกอบกิจการฉันต้องเสียภาษีนี่ ถูกไหมครับ เออกลุ่มผู้ประกอบการคนไทยเนี่ยจำนวนมากเลยก็เลยก็เลย อยู่นอกระบบเออก็เลยอยู่นอกระบบก็ต้องแสวงหาแรงงานผิดกฎหมายครับ เออไม่ต้องการเสียภาษีไม่ต้องการนู่นนี่นั่น เออก็มาทำงานตามไร่ตามสวนตามโรงงานแบบปิดไปรับจ้างกรีดยางเออไปอยู่ในสวนปาล์มแบบหลบๆซ่อนๆซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่เข้าไปตรวจสอบ เออเวลาเข้าไปอยู่ในสวนยางแล้วใครจะไปดูครับเข้าไปอยู่ในสวนปาล์มแล้วก็ไม่มีใครตามไปตรวจสอบครับ อันนี้ก็คือเหตุปัจจัยหนึ่งที่ ที่ทำให้เอ่อพวกต่างด้าวลักลอบเนี่ยยังเข้ามาในประเทศไทยและก็ยังอยู่ในประเทศไทยจำนวนมากนะครับอืมแล้วพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย เอ่อมาออกลูกออกหลานเอ่อมาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องมาเป็นปัญหากับระบบโรงพยาบาลของประเทศไทย นะบางครั้งเอ่อแรงงานป่วยป่วยหนักนายจ้างคนไทยก็เอาแรงงานมาทอดทิ้ง เอ่อเมื่อเอามาทอดทิ้งป่วยหนักมูลนิธิกู้ภัยไปเห็นก็ไปส่งโรงพยาบาล โรงพยาบาลประเทศไทยก็ต้องใช้หลักมนุษยธรรม หลักจรรยาจรรยาบรรณทางการแพทย์รักษาไปก่อน พอรักษาไปก่อนเขาเป็นคนต่างด้าวลักลอบหลบหนี เอ่อไม่สามารถเบิกเงินอะไรได้ก็เป็นการรักษาฟรีเอ่อสร้างปัญหาให้กับโรงพยาบาลไทยขาดทุนปีละ สองพัน กว่าล้านนะครับอันนี้แหละคือปัญหาแล้วถ้าคนต่างด้าวมาคลอดลูกในประเทศไทยเออไอเรื่องของสนธิสัญญาเอ่อสิทธิเด็กนานาชาติ ยู เอ็น ก็ประกาศแล้วว่าจะต้องคุ้มครองเด็กไม่ว่าพ่อแม่เขาจะเป็นคนต่างด้าวผิดหรือถูกกฎหมายก็ตามแต่ถ้าเกิดในประเทศไทยกฎหมายไทยต้องคุ้มครอง คุ้มครองยังไงครับเกิดมาเสร็จปุ๊บให้เลขสิบสามหลักเออให้เลขสิบสามหลักนะครับเออไม่สนใจนะว่าพ่อแม่จะถูกหรือผิดกฎหมายนะเออพอได้เลย เออได้เลขสิบสามหลักปุ๊บถ้าเด็กคนนี้ได้เลขสิบสามหลักแล้วแล้วอยู่ในประเทศไทยห้าปีอายุครบห้าขวบมาขอบัตรสิบปีบัตรชมพูสิบปีครับเออแล้วก็อยู่ในประเทศไทยต่อไปนี่แหละครับคือ คือผลร้ายที่จะเกิดกับประเทศเรา อ่านะ <coughs> อันนี้ผมบอกเลยว่า เอ่ออนาคตของประเทศไทยเราเปราะบางแล้ว สุ่มเสี่ยงกับปัญหาประชากรแฝงแบบนี้ เออเราจะมีประชากรแบบนี้เข้ามาเยอะๆแน่นอน เออไอ้คนพวกนี้พื้นฐานมันไม่ได้เกิดเออมันไม่ได้รักชาติบ้านเกิดเมืองนอนของเรา เออพ่อแม่มันก็สอนความเป็นพม่าพ่อแม่มันก็สอนความเป็นต่างด้าว เออวันวันหนึ่งมันก็ต้องสร้างปัญหาครับ เออเด็กเยาวชนของลูกคนต่างด้าวเนี่ยที่มาอยู่ในประเทศไทยจับกลุ่มรวมตัวกันเป็นแก๊งแก๊งต่างๆนานาก่อปัญหาให้สังคมไทยได้เห็นกันอยู่ทั่วไปนะครับล่าสุดทางใต้เป็นไงเออทางใต้เป็นไงครับเออจับกลุ่มรวมตัวกันแว้นเออแข่งรถในทางหลวงเลยเออในทางหลวงเออเส้นเพชรเกษมเลยนะครับนะโอ้โหสุดยอดเลยเออปิดถนนแข่งรถครับจนตำรวจต้องไปไล่ตามจับมาที่ชุมพรเนี่ยไหม เออไปไล่ตามจับมาลูกพม่าทั้งนั้นนะครับ เออเป็นไงมาอยู่ในเมืองไทยเอ่อรู้ระบบไทยแล้วก็มาสร้างปัญหาให้กับบ้านเราแบบนี้ <coughs> มันจะกลืนชาติเราแล้วครับเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับการกลืนชาติคนพม่าเข้ามาเยอะๆเสร็จแล้วก็มาสมรสมาได้ผัวได้เมียในประเทศไทยได้ผัวคนไทยได้เมียคนไทยเอ่อแล้วก็ เอ่อซิกแซกนะครับใช้ช่องว่างกลไกทางกฎหมายเนี่ยเอ่อได้ลูกมาเป็นคนไทย เอ่อนี่แหละระระบบกลืนชาติทีเนี้ย นโยบายรัฐบางอย่างเราเชื่อว่าเราจะกลืนชาติเขา เออแต่ผมบอกเลยว่าพม่าเนี่ยกลืนชาติมันยากเพราะพวกพม่าเนี่ยมัน มันไม่เหมือนคนจีนพ้นทะเลในสมัยเมื่อร้อยปีก่อนนะ คนพม่าตอนนี้มันอยู่ร่วมสมัยชายแดนมันติดกัน เออถ้าพวกมันเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเยอะๆแล้วมีลูกเป็นคนไทยเยอะๆเออมาสมรสมาได้ผัวได้เมียเป็นคนไทยเนี่ยแล้วมันออกลูกออกหลานมาเยอะๆเนี่ยนี่แหละครับสุ่มเสี่ยงต่อความมั่นคง นะสุ่มเสี่ยงมากๆเลย ดังนั้นเนี่ย เอ่อผมจึงไม่อยากให้คนพม่าเข้ามาในประเทศไทยเรา นะถ้ามาทำงานก็มาให้ถูกต้อง แล้วก็อยู่ตามกติกาอยู่ตามกฎหมายแรงงานเท่านั้น แต่ตอนนี้เรามีประชากรแฝงซึ่งลักลอบหลบหนีมาเป็นจำนวนมาก นะอย่ามาเถียงผมนะว่าไม่มี ตัวเลขนี่น่าจะสิบล้านคนปัจจุบันนี้สำหรับกรณีของของ แรงงานเถื่อนๆนะครับคนพม่าเถื่อนๆที่เข้ามา